ครับผมครับ คลิปนี้นะครับเป็นเมนู ที่หลายๆคนนะครับอาจจะ เคยกินบ่อยๆอยู่แล้วนะครับในช่วงโควิด -19 ด้วยนะครับก็ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ อาหารหลักจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ ถึงนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวนะครับ นี่ครับ เราก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ ด้านในครับ นะครับ น้ำเริ่ม เดือดแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เรา ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ5ห่อนะครับ5ห่อนะครับกินกันหลายคนในครอบครัวนะครับผม ก็เทลงไปเบาๆนะครับเบาๆ ครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ปิดฝาครับอันนี้เรากดอยู่แล้วนะฮะเรากดอยู่แล้วนะครับ ครับก็รอสักครู่หนึ่งครับให้เส้นมันสุกนะครับให้เส้นมันสุก นะครับ รอสักครู่ นะครับ ก็ เครื่องปรุงนะครับเรากินหลายถ้วยนะครับก็จะปรุงถ้วยไข่ถ้วยมันเลยนะฮะเนาะ นี่นะฮะก็จะปรุงถ้วยไข่ถ้วยมันนะครับไข่ นะครับ ก็ ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะ มาดูกันนะครับว่า เส้นมันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะ นะครับ ครับใครในระหว่างรอนะครับก็ ใครที่จะสั่งบะหมี่เป็นแพ็คๆนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะครับก็ เข้าไปที่ เพจวาวอินคาป๊อปคอนนะครับเข้าไปที่ร้านค้านะครับเข้าไปที่ Shopee นะครับ Shopee ส่งฟรีให้ด้วยนะครับผมก็ กดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีลิงก์นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปนี้ก็ได้ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ Shopee ครับส่งฟรีให้นะครับ ก็ สั่งเป็นลังๆไปเลยนะครับเนาะ นะครับ ในระหว่างรอนะครับก็ ไม่ได้เตรียมอะไรมากถ้าใครมีผักก็ใส่ผักได้นะครับมีไข่มีผัก ครับใส่ผักได้นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้นะครับ นี่ ครับเส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นะครับก็ยังไม่สุกดีนักนะครับ ก็ เนี่ยครับ ตอกไข่นะครับ ตอกไข่เนาะตอกไข่ใส่นะครับ ครับ หลังจากตอกไข่เสร็จแล้วนะครับ ก็รอนะครับนิดนึงเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ครับ เปิดมาดูนะครับฟึบ นะครับ ก็มาดูนะครับ ใครชอบ กินไข่นะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ นะครับ ฟึบ นี่นะครับ ไข่ ครับใครใส่ผักก็ใส่ไปนะครับ มี ผักก็ใส่ผักนะครับ นี่ กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงนะครับ นะครับก็คือถ้าใครจะ สั่งซื้อนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้นี้เลยนะครับ โอเค ครับของ Shopee นะครับ ส่งฟรีให้ด้วยครับ ครับแล้วนี่ก็คือหน้าตานะครับของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นะครับ นี่ ชวบใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ ชวบ
แม่สิไปจูบก่อน
ครับ ครับพอแก้ขัดได้อยู่นะครับพอแก้ขัดได้อยู่นะนี่ใส่ไข่เข้าไปนะครับอันนี้คือรส
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟนะครับนี่คือรสเย็นตาโฟนะครับผม รสเย็นตาโฟนะครับ ท่านใดนะครับที่จะ ซื้อเก็บตุนไว้ครับก็อย่าลืมนะครับกดลิงก์ข้างล่างนะครับ Shopee นะครับผม ส่งให้ฟรีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ